วิทยาลัยชุมชนพิจิตร หน่วยจัดการศึกษาทับคล้อ รับสมัครนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา 2566 จบม.3 เรียนต่อในระดับชั้น ปวช และสำหรับผู้จบ ปวช ม.6 หรือเทียบเท่า เรียนต่อในระดับ ปวส สาขาวิชางานยานยนต์ ไฟฟ้ากำลัง คอมพิวเตอร์ธุรกิจ เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และสาขางานการบัญชี สำหรับผู้มีงานทำและบุคคลทั่วไปที่จบการศึกษาในระดับ ปวช ม.6 หรือเทียบเท่า สนใจสามารถสมัครเรียนต่อในระดับอนุปริญญาเสาร์อาทิตย์ สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ ทั้งนี้ รับสมัครในวันเวลาราชการ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ หน่วยจัดการศึกษาทับคล้อ ติดต่อสอบถามเบอร์ 094 391 6383 และในเพจ วิทยาลัยชุมชนพิจิตร หน่วยจัดการศึกษาทับคล้อ